คนติดตามเยอะไม่ได้หมายถึงคนดูจะเยอะ อันนี้ก็ต้องแยกกันอีกประเด็นหนึ่ง เพราะอะไรคะ ผู้ติดตามเนี่ย บอกเลยว่าเราสามารถหาผู้ติดตามมากดติดตามเราเท่าไหร่ก็ได้ ฟังดีๆนะ เราจะหาคนมาติดตามเราเท่าไหร่ก็ได้ แต่คนที่ดูของเราจริงๆอ่ะ มีกี่คน อันเนี้ยคือของแท้เลยนะ ของแท้มันอยู่ข้อ2เนี่ย ข้อถัดมาเนี่ย จะหาผู้ติดตามเท่าไหร่ก็ได้ ไปแลกกันเป็น10กลุ่ม100กลุ่ม 1,000กลุ่ม เอา follower มาเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านเท่าไหร่ก็ได้ แต่คนดูเราเท่าไหร่ พอเราลงคลิปไปแล้วคนน่ะมาดูคลิปเราจริงๆเท่าไหร่ อันนั้นคือของแท้นะ ของแท้แท้ๆคือตรงนี้แหละ อีตรงยอดวิวยอดดู watch time คุณหลังบ้านน่ะ เขาดูคุณจริงๆหรือเปล่า follower ไม่เกี่ยวค่ะ แต่ watch time หลังบ้านโคตรเกี่ยวนะ บอกเลยว่าถ้าจะมาในสายอาชีพจริงๆ คุณต้องอ่านเกมให้ออก ว่าตกลงแล้วอ่ะเขามาตามเขาอยากตามคุณจริงๆ หรือว่าคุณไปแลกเขามา การแลกมีประโยชน์อย่างเดียวคือเห็นแต่ตัวเลขว่ามี follower เยอะเนาะ แต่คนดูเราอ่ะจริงๆเท่าไหร่ เอาแน่ๆ เอาเรื่องนั้นก่อน ใช่ไหม